ครับ เรามาดูเกี่ยวกับ คุณวุฒิที่ใช้สอบของตำแหน่งพัฒนาชุมชน นะครับทั้งสองระดับ มาดูของนักพัฒนาชุมชนนะครับตัวนี้ นักพัฒนาชุมชนระดับปฏิบัติการนะครับวุฒิการศึกษาที่เราใช้สอบนะครับก็คือปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ระดับเดียวกันได้ทุกสาขาหรือทุกทางหมายความว่าท่านจะจบ ตำแหน่งหรือว่าสาขาวิชาไหนนะครับก็สามารถที่จะสอบของพัฒนาชุมชน ท้องถิ่น ที่จะมีในรอบนี้ได้ เงินเดือนนะครับเงินเดือนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบ บาทนะครับตรงนี้ส่วนตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งตกใจว่า มันคืออะไรนะครับตัวนี้ก็คืออัตราว่างที่ บรรจุนะครับที่ภาคหรือเขต นะครับ เขา ร้องขอ มา ให้สอบนะครับให้ เพื่อที่จะจะเรียก ผู้ที่สอบได้นะครับไปบรรจุนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละภาคเนาะก็ต้องไปดู ถามว่าสายวิชาการนะครับสายวิชาการแบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับซึ่ง นักพัฒนาชุมชนก็จัดอยู่ในสายวิชาการนะครับก็จะมีปฏิบัติการชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนนะครับซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เป็นระดับระดับสองนะครับ นักพัฒก็เป็นระดับสามถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนู่นนะครับเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยก็เป็น ท่านหมื่น ท่านหมื่นส่วนของ นักพัฒนาชุมชนเนี่ยก็จะเป็นท่านขุนนะครับ ก็ อยู่ในสายนะครับทั่วไปนะครับทั่วทั่วไปก็จะมี ปงนะครับแล้วก็ ปฏิบัติงานแล้วก็ชงชำนาญงานแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คืออาวุ อาวุโสนะครับวุฒิการศึกษา ที่จะใช้สอบตำแหน่งเจ้าพนักงานชุมพัฒนาชุมชนนะครับมีอะไรบ้างมีสามข้อนะครับหนึ่ง สอง สาม อันแรกก็คือปวชนะครับ ปวชแล้วก็ เงินเดือน เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับบวกค่าครองชีพอีก สองพัน บาทนะครับปวท นะครับปวท ก็เงินเดือนก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบ บาทบวกค่าครองชีพอีก สองพัน นะครับแล้วก็ปวส นะครับปวสนี่ บวกค่าครองชีพอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับแล้วก็อัตราเงินเดือนก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ พันห้าร้อยสิบ บาทนะครับ รวมกันเป็น หนึ่งสามสองแปดห้า นะครับ มีหลายท่านถามว่า เกี่ยวกับ การลดวุฒิมีปริญญาตรีสามารถสอบเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนได้ไหมครับ ซึ่งศูนย์อำนวยการสอบของปีหกหกศูนย์นะครับ ก็ได้ ก็ได้ แคปหน้าจอไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถามว่าวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีสามารถใช้สอบประเภททั่วทั่วไปที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ได้ไหมนะครับ ตอบว่าสามารถใช้สมัครได้แต่ต้องมีวุฒิการศึกษาที่ตรง ที่ตำแหน่งเปิดรับสมัครนะครับ ท่านจบปริญญาตรีนะครับ ไม่ว่าสาขาวิชาไหนนะครับ ก็สามารถที่จะลดระดับมาสอบของเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนได้นะครับ แล้ว หลายท่าน นะครับก็ สงสัย ว่า ในการลดวุฒิเนี่ยจะได้เงินเดือนของระดับ ปฏิบัติการหรือไม่ เพราะมี ป.ตรีนะครับ จะได้ตัวนี้ไหม หรือจะได้ตัวนี้นะครับ หรือจะได้ตัวนี้ นะครับ ก็เมื่อเราลงลดระดับนะครับ เราก็สำหรับท่านที่มีป.ตรีเนาะ ก็จะได้เงินเดือนในอัตราเท่านี้นะครับ สำหรับ ครับเรามาดูของ นักพัฒนานักพัฒนาชุมชน และก็นักวิชาการพัฒนาชุมชนนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับ เอ๊ะทำไมชื่อ เอ่อหรือว่าบางท่านไปซื้อหนังสือนะครับ นักพัฒนาชุมชน และก็นักวิชาการเนี่ย ถามว่าเหมือนเหมือนกันไหมนะครับ ตอบตรงนี้ไม่เหมือนครับ นักพัฒเป็นของท้องถิ่น ส่วนนักวิชาการพัฒเนี่ยเป็นของกรมการพัฒนาชุมชน อยู่อำเภอจังหวัดนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับ เนื้อหาภาระ งานที่ได้รับผิดชอบ ซึ่งแตกต่างกันนะครับ ซึ่งพัฒนาชุมชนเราเนี่ยก็ได้ ลงไป ดูตั้งแต่ เรื่องเด็กสตรีพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยรวมทั้งการส่งเสริมอาชีพอะไรรวมไปถึงการสงเคราะห์ศพอะไรเนาะที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับ ส่วนของนักวิชาการพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็นของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของอะไรที่เขาจะเปิดสอบนะเกี่ยวกับเรื่องเจ้าที่ของโคกหนองนานะครับ ในส่วนนี้ถามว่า ใช้ แนวข้อสอบของ นักพัฒนาชุมชน หรือเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยไปสอบได้ไหมครับ ก็ตอบเลยครับว่าใช้ได้เป็นบางตัว เราจะต้องไปดูว่าข้อไหนนะครับ หรือว่าตัวไหนที่มันตรงกันนะครับ ก็สามารถที่จะจะใช้อ่านด้วยกันได้ร่วมกันได้นะครับแต่ไปดูแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ของ นบก.พัฒนาชุมชนเนี่ยครับเขามี ขอบเขตและภาระงานนะครับของเขา ซึ่งเรื่องโคกหนองนานะครับก็ได้เรียนไปแล้วหลายครั้งนะครับ ซึ่งเป็น หลักๆเลยก็เป็นของ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับถามว่าอปท.มีไหมมีครับที่ผ่านมาก็ได้ เรียนถามทาง เจ้าหน้าที่การเกษตรนะครับของ ทางอปท.ของ เทศบาลเขาก็ได้คำตอบว่าอปท.เนี่ยมีหน้าที่ที่จะเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานของ โคกหนองนานี้ให้ประชาชนในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ รับทราบหรือว่ามีสนใจมีความต้องการอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็นงานของของของเขานะครับสำหรับใครที่เตรียมตัวสอบงานพัฒนาชุมชนก็ตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับถ้าหากว่ามีการเปิดสอบเดือนของเดือนธันวาที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าคาดการณ์เนาะ สอบ มีนาเมษาก็เหลือเวลาประมาณ สี่ห้า เดือนนี่ก็ไม่มากนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เตรียมตัวสอบอะไรก็ก็ก็น่าจะเริ่มได้แล้วนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็ได้รุดหน้าอ่านแล้วก็ท่านที่สงสัยนะครับก็สอบถามแอดมินมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็บางท่านนะครับอันนี้ก็ คือคือเป็นห่วงนะครับอย่างที่ไปดูเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายของวิชาภาคขอนะครับซึ่งเป็นตัวที่ไม่ได้อัปเดตหรือว่าไป ไปหาดูนะครับตำรับตำราไหนก็ต้องต้องดูด้วยว่า วิชาไหนนะครับที่ได้มีการแก้ไขไปแล้ว อย่างไรบ้างนะครับตัวนี้ก็ฝากด้วยนะครับ เพราะ บางทีก็จะเป็นผลเกี่ยวกับคะแนนด้วยนะครับสำหรับใครที่เตรียมตัวสอบก็ ก็ก็สู้ๆนะครับซึ่ง แอดมินก็เป็นกำลังใจให้นะครับถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรก็จะมา แชร์ความรู้ให้ ให้ในเพจนะครับของภาคขอพัฒนาชุมชนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ